ไม่ต้องดาวสักบาทหนึ่งเราตอนนี้ตั้งต้นยังไม่คิดคิดเรื่องกันแล้ว ทำพวกพวกขี้แล้ว
กบกบเลยที่แชมป์ออโต้คาร์ออนไลน์ อ๋อ เฮ้ย ทำไมกองมันเย่อยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมกลองพลิกอ่ะเนี่ย
สวัสดีครับผม อ๋อ ได้ได้
เดี๋ยวคนแป๊บ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพบกันแล้วที่แชมป์ออโต้คาร์นะครับพบกับพวกเราเช่นเคยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะครับ
ไม่ไม่ช่วงเช้าก็ช่วงบ่ายนะมาแน่ว่างนี่มาแน่
<laughs> ครับผม อ่าเราจะมาให้เห็นหน้ากันทุกวัน
เพราะว่า
<laughs>
มันมีจ็อบสดไปในไลฟ์สดนี้สองคันก็เลยก็เลยมีความรู้สึกว่า
ครับ
ต้องเอารถมาให้ดูกันบ่อยๆวันนี้
ครับผม โปรโมชั่นเด็ดๆด้วยวันนี้
เปิด เปิดประเด็นเลยนะ
ครับ
ประเด็นเลยก็คือรถคันเก่า ราคาเดิมที่เราตั้งไว้ในราคาที่
สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
อ่า
วันนี้เราไม่ขาย
วันนี้ไม่ค่าย
ครับ
เหลือสามเส้นเก้าหมื่นเก้าพัน
ถ้าเป็นเต้น
ถ้าเป็นผมผมซื้อแล้วแต่ถ้าเป็นคนอื่นผมไม่รู้นะเพราะว่า
<laughs> ครับ
ได้เชมเสประตู
ครับผม
รถยอดนิยมเลย
อ่า
แล้วก็ราคาสามแสนว่า
ครับผม
ผ่อนเดือนเจ็ดพันกว่าบาท
ครับ
ตอบโจทย์แล้วครับไม่รู้ที่ไม่รู้ที่อ่านได้แล้ว
ยอด ยอดจัดนี้ท่วมทนถล่มทลาย
ไม่ต้องเอาตั้งมาสักบาทหนึ่ง
ครับ
นะไม่ต้องเอาตั้งมาสักบาทหนึ่งจัด
ครับ อ่า
จัดฟรีดาวกัน ผ่อนเดือนเจ็ดพันว่ากันผมว่าดอกเบี้ยสี่บาทว่ากัน
ครับ อืม
นะ
ครับ
สมบูรณ์แบบไม่ใช่รถไม่ดีนะครับย้ำก่อนมาไม่ใช่รถไม่ดีแต่ว่าช่วงนี้เน้นว่า ไอ้ไรไอ้ไรมันก็ยาไปหมดเลยที่เป็นการค่ายข้องที่เป็นลาดนัดที่เป็นอย่าว่าแต่รถเลยเราแต่ลาดนัดอย่างเหนื่อยอ่ะ
<laughs> ครับ
ผมก็เลยว่า ปรับรถลงมา
หาอะไรมาตอบแทนลูกค้า
อ่าปรับรถลงมา
ครับ
ให้ตอบโจทย์กับคนที่ว่า เก็บตังไว้แซ่หน้าที่จะไปดาวป้ายแดงสมมุติว่าจะเก็บเก็บตังไว้แซ่หน้าไปได้ป้ายแดงนะเล่นกันเรื่องนี้ก่อน
อืม อ่า
มีตังอยู่แซ่หน้าจะไปได้เอาดาวป้ายแดงพ่อเดือนหมื่น
ครับ
กับ
เก็บตังค์ไว้ใส่หน้า
เก็บตังไว้แซ่หน้า
มาเจอคันนี้
ไม่ต้องดาว
พ่อเจ็ดพันวะ
พ่อเดือนเจ็ดพันบาทผมว่าก็
อันนี้ก็น่าคิดนะครับโอ้
ถ้าเป็นผม
ฝากไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
ถ้า ถ้าเป็นผมไม่คิดได้เลย ซึ่งก็มาแลกกันนะครับว่า
สภาพรถเป็นปื้อ
สภาพรถมันปลื้อใช่ไม่ใช่ว่า
ครับ
ไม่เราเราจะใช้คำพูดเลยว่าไม่ใช่รถหนาวแล้วกันแหละ
อ่า
รถอยู่ในค่อนข้างดีด้วยซ้ำนะครับแกเอามาแลกนี่คือดีด้วยซ้ำ
คันนี้ก็คือ Vigo_champ สี่ประตูยกสูงเครื่อง สองพันห้า วี เอ็น Turbo นะครับผม
ปีสองพันสิบเอ็ด
โอเคสภาพรถเดิมๆเลยนะครับ
ของ ของที่คุณได้ก็คือมีการ เหยียบหม้อนั่งมาแล้ว
อ่า
ดูรอบคันกันก่อนเลยครับ
กระจกไอ้มุมอัพด้านหน้ามีมาให้แล้วนะครับผม
Fortuner เลยนะครับเนี่ยแชมป์ Fortuner
<laughs> ครับ
แชมป์ Fortuner นี่คือสัญลักษณ์ของกระจก Fortuner
ด้านหน้าก็คือ
ติดตั้ง
ครบเรียบร้อยแล้วไฟตัดหมอกได้มีให้หมดแล้วนะครับ
ครับ ผมว่าแชมป์แต่ว่าค่ายทะลุทะลวงมาก่อนนะเหมือนกับที่อันดับต้นๆเลยก็คือเนี่ยมีกระจังมีไฟหน้าเนี่ยล่อมาพอมาเป็น
ครับ อืม ครับ
เราอย่าว่าเลยรีโวนี่โซ่ หนึ่งจุดเก้า ไม่ได้เลยตอนนี้โซ่ไม่ได้เลยแพ้เลยเชฟนี่แหละครับยังตอบโจทย์อยู่
<laughs> ครับ โอเค ด้านข้างมาล้อเดิมๆล้อแม็กโรงงานย่างมิชลินเลยนะครับ
แม็กสิบเจ็ดนะ
อ่าย่างก็ใช้อีกยาวๆย่างราคาดีด้วยคุณภาพดีด้วยนะครับ บันไดข้างก็ยังไม่ไหม้อยู่สะอาดสะอาดไม่มีรอยบุบเลยนะครับ
ก็มาด้วย
อ่า ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง
ครับ อ่า
โครเมียม
คิวได้มีให้ครบแล้ว
นะกันซาดนะถ้าไม่ใช่คิวก็คือกันซาดเอา
อ่า ครับผม อ่ากันซาดเอา
บานๆทุกอย่าง
อ่า
สมบูรณ์
สี่ประตูยกสูงเครื่อง สองพันห้า นะครับอ่า
ตัวนี้ แจ้งภาษีนิดนึงครับเพื่อนแลในรถว่าภาษีปีนึงเท่าไรบางคนเขาก็อยากรู้นะแต่เขาไม่อยากซื้อรถสี่ประตูอ่ะ
อ่า
มีเหตุผลเดียวเลยก็คือ
ฝาซี่แพงอ่ะ
เรื่องภาษี นะครับ
ฝาซี่คันนี้เอ่อ
สามพันกว่าบาทไหม
เดี๋ยวผมดูนิดนึง เอ่อ ตอนนี้เหลือ สองพันห้าร้อย แล้วรวมพรบก็
อ่าเห็นไหม สามพัน
อ่ะ
พรบเขาหกร้อย
หกร้อย
เห็นไหมไม่แพงครับไม่แพงเหมือนที่คิด ปีหนึ่งเราเจอความสะดวกสบายปีหนึ่งอะนั่งบายบางคนไปมองว่าเจอตอนครึ่ง
ครับ อ่ะ
ภาษีเก้าร้อย
ครับ
เฮ้ยว่างนี่ไม่ใช่เก้าร้อยแล้วนะพันห้าสิบบาทแล้ว พันห้าสิบบาทพันห้าสิบบาทกับนี่สองพันห้า
<laughs> ครับ อ่ะ
ก็ต่างกันอยู่ที่
กะหกร้อยห้าร้อย
พัน ไม่พันมาบ้านเลย
อันนี้สองพัน
สองพันห้ากับพันห้าสิบบาทเลย
อ๋อเออพันกว่าบาท
ต่างกันพันสี่สี่ร้อยห้าสิบ
อ่าครับ
นะพันสี่ร้อยห้าสิบแต่เราได้หนังแบบสบงสบายนะไปไหนมาไหนนะ
อ่า สี่ประตูนะครับ
ครอบครัวได้เลยอะครับห้าตีหนังแบบบ่ายๆเลยข้างหลังล่างกระตุกข้องได้ต่อไปมาดูข้างท้ายกันครับ
ครับผมข้างๆก็สีเดิมๆนะครับคัดสีมาให้แล้วสีดำ
สีดำรอยมาร์ค
รอยคนแมวอะไรก็คือมีบ้างเล็กน้อยแต่ว่าเราคัดมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ด้านล่างก็ยังเป็นเดิมๆจากโรงงานกันชนเดิมๆสติกเกอร์ได้เดิมๆหมดเลยนะครับผม
ตัวนี้มันจากเครื่องอะไรนะ
สองพันห้าอี
อ๋อตอนนั้นแหละแค่ว่าภาษีได้ทุกครับเพราะมันเป็นเครื่องสองพันห้า
ครับ อ่า
ก็นั่นแหละเน้นไปทางประหยัด
ครับผม ไลเนอร์ก็ยัง ของโตโยมาจากศูนย์นะ อย่างเดิมๆไม่มีการผ่านการถูกนักแต่อย่างใดนะครับรอง
โดยสภาพรองรอยก็มีการใช้งานแต่ก็ไม่ได้แบบ
อ่า ใช่ ครับ
นะไม่ได้แบบรุนแรงเกินไปผมว่าก็
ด้านล่างแรกก็เดิมๆนะแมทอาร์คยังอยู่ครบครับผมอ่า
ไอ้นี่เป็นไอ้นี่บอกพี่น้องเลยนะเป็นรอยแต่เราไม่ทำเนื่องจากว่าเราไว้เดิมๆแต่ถ้าเมื่อกับลูกค้ามา
อ่า อ่า
ไม่ชอบมีคราบสนิมตรงเนี้ยพันพันปลื้มมันก็ต้องเป็นเพราะว่าเวลาเราล้างรถ
อ่า
น้ำมาคั่งอยู่ตรงนี้ประกอบกับฝาท้ายพันปลื้มก็ต้องเป็นครับแต่ถ้าว่ามาถึงก็ไม่ชอบ
ครับผม ใช่
จัดการได้
ช่วยเก็บให้ดีพี่
อ่าได้เลยครับ
ได้นะครับแต่นี่เราคือเราไว้เดิมๆไง
ไว้เดิมๆก่อนไม่อยากทำ
เดี๋ยวพอว่าเก็บช่วยต้องเอานี่ตรงนี้เป็นนิ่มมาเบ้านอก
อ่า อ่าไอ้นั่นแกเกลี้ยงแรงน้อง
<laughs> เฮ้
ไม่มีแผลเลยรถน้องนะ
ใช่ครับผม
ก็เลยได้แกเดิมจะไว้เดิมให้มากที่สุดครับ
อืมครับ
ป้ายทะเบียนมันเป็นป้ายไม่
อ่า
บางคนลึกแล้วนะเพื่อน
ครับ
บางคนลึกไปถึงว่ารถมาจะเน่ยแต่ไม่จดป้ายข้อจอนี่ข้อจอนี่ก็คือม้วนไม่เลยอะ
อ่า ครับผม
รถคันนี้เนื่องจาก
ลูกค้าข้อป้ายเดิมคืนนะครับเป็นป้ายประมูล
ป้ายเดิมก็เข้าเป็นป้ายประมูลนะครับเราก็เลยต้องจดทะเบียนไม่เพื่อที่จะว่าได้เลยตัวไม่นะครับ
ครับผม ใช่ ครับผม
บางคนลึกจริงๆเขาจะรู้หมดเลยนะรถจดทะเบียนนี่
<laughs> อ่า
ต้องเป็นข้อจ้อข้อช่อผมผมผมไม่ลึกถึงขนาดนั้นแต่ว่าเราแจ้งให้รู้ไป
ครับแต่ว่า ถ้าไม่สบายใจเดี๋ยวผม ให้ดูเล่มแนะนำให้ได้ครับผม
อ่าเรา เรามีหน้าสิบแปดให้
ครับ <laughs> อ่า
ป้ายเดิมเป็นอะไรแล้วนะอ่า
ไฟเดิมอะไรเจ็ดเจ็ด
เจ็ดสองสองเจ็ดอะไรสักอย่างนี่เลยครับ
ไรโจ้นะ เจ้าของข้อคืนนะ
เจ้าของก็ติดป้ายประมูลมา
ครับผม ด้านข้างก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับมีตับนี้บางนะครับโต๊ะยินโต๊ะเลยแกว่าคัดไม่ออกนะ แต่ว่าโครงสร้างตัวรถยังเดิมๆนะครับผม คิวมือเปิดกันทะลอกได้มีครับอย่างมิชลินสี่เซนเหมือนเดิมนะ
ดูคัดซีนิดนึง
คัดซี
ด้านนี้ด้านด้านคัดซีแค่ว่ามีเลขคัดซีนะครับ นะ ใส่ใส่แววๆเลยนะครับก็ มีสนิมเล็กน้อยก็คือตามตามอายุการใช้งานนะครับผม นะครับ
ด้านล่างนะครับเอ่อ ภายใน ขึ้นลงสะดวกสบายนะผมว่า เอาค่าเยียบถึงมีเทจับตรงนี้นะครับวิธีการขึ้น นี่นะครับนะ กว้างกว้าง หัวดู สูงสูง ภายในบอสะอาดมากครับเดี๋ยวผมให้ตากล้องดูมีเตวางแก้วตรงนี้นะครับมีเตเก็บของ มีเตเก็บของนะครับนะ หลังคาเลยเกลียงเกลียงนะ เดี๋ยวให้ตากล้องเพลนดูเบาะนิดหนึ่งเบาะนุ่มมากเลยครับนี่ นิ่มมาก อ่า ใส่ไส้ครับด้านล่าง น่าจะไม่ค่อยได้หนังอ่ะผมว่า หนังน้อยมาก อืม หนังเลย สีดำสวยๆเลยนี่ลูกค้าหุ้มมานะทางร้านไม่ได้มาหุ้มไม้นะครับผม ผ่านการใช้งานมาไม่ได้เยอะนะ ส่วน โครงสร้างลักสติกเกอร์เลยอยู่ครบนะครับผมนี่นะครับ มาจากโรงงานมันปื้อก็พนันเลย อ่า เดี๋ยวให้ให้ตากล้องแผ่นดูบอสนิดนึงก่อนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปแนะนำข้างในนะครับ บอกฝั่งคนขับอะไรก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับฝั่งคนนั่งข้างอะไรก็สมบูรณ์ พวงมาลัยช่องแอร์อะไรอยู่ในสภาพสมบูรณ์หมดนึง แล้วปีสิบเอ็ดก็นี่สองพันยี่สิบสามก็สิบ สิบปีสิบสองปีครับ อ่ะ สิบสองปีกับเลขไม่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ก็ไม่ได้เยอะนะครับสิบสองปีครับหนึ่งแสนแปดหมื่น
พอดี พอดีพอดีเลยครับชาย
ใช่ครับผม
ได้ภายในนั่นเป็นบ่อนั่งแล้วนะ
อ่ามีให้ครบนะครับ
มีซ้ำล็อกกันขโมยไหมขอดูนะ
อ่า มีมี
ลองค่อยก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวค่อยไม่ได้คือ
<laughs>
ได้ผ้าเลยครับอ่า ตัวนี้ก็คือ
จะได้ แถมไปให้กันเลย
มันจะติดตั้งเพื่อเนี่ยพอเราดึงปุ๊บเราจะสตาร์ทเครื่องเครื่องยนต์ไม่ได้นะครับ
<laughs> อ่า
อ่าเพื่อความปลอดภัยจอดห้างจอดไรนะครับผม
อ่า
ดีนะตัวนี้สามพันกว่าบาทน่าใช้ผมว่าตอบโจทย์ดี
ครับ ครบอุปกรณ์นะ เครื่องเสียงแอร์เลยอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยว
ผมอะไร ผมอะไรสี่การนะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึง พับชึ่งพับชึ่ง <laughs> เครื่องยนต์ก็ แห้งๆ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะ อ่า แบตเตอรี่ของโตโยจะรอใหญ่นิดนึงนะ ใหญ่นิดนึง อ่า เอ บี เอส มีให้ครบแล้วนะครับผม อ่า อินเตอร์อยู่บนนะแผงกันความร้อนก็อยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับผม ไอ้สติ๊กเกอร์มีให้ครบนะครับ เครื่องยนต์ไม่ควันไม่อ้อยนะ
ตัวเครื่องยนต์ก็ไม่เบื่อ
ครับ
จะเราก็มีการรับประกันด้วยกัน
อ่าประกันหลังค่ายนะ
อีกหกเดือน ครับรับประกันร่างกายค่ายหกเดือนเครื่องยนต์นะครับ
อ่า ของโตโยต้าก็คือ ไอ้ขาหน้าต้องมีตัวเล็กนะ ซึ่ง
ใช่
หมอก็อยู่มุมนู้นนะครับ แผ่นเพจอยู่มุมนั้น
ไอ้นี่สำคัญครับ
นู่นนะครับอ่าตากล้องแผ่นไปดูนิดนึง อ่า
อันนี้สำคัญเลย
อ่า
ถ้ารถมันมีการเบียดกันชนมา
ครับ
เราแก้แผ่นเพจโดยมาแล้วมันจะยับ
อ่า
มันจะยู่ยับยับยู่ไม่มือไม่เหมือนเนี่ยก็คือ เดิมๆแน่นอนครับ
ครับนะ
ด้านข้างเลยไม่เคยกระแทกแน่นอน ด้านหน้า
พูดถึงโตโยต้าเครื่องยนต์นี่ ไม่ต้องดูแลเลยเนาะ
ผมว่าเป็นล้านนะ
<laughs>
ผมว่าเป็นล้านโลครับครับแต่ว่านั่นน่ะน้ำมันเครื่องต้องเป๊ะนิดนึงนะน้ำมันเครื่องเป๊ะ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 
เออ เออใช่ ครับ
ผมเม่นเข้าชายกันแทบจะเป็นล้านไป
ดูแลของเร็วระบบ
แต่ถ้าเป็น เออแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้อย่างว่ามีเรื่องเกียร์กันมั่งนะเพราะอายุยาวแต่ถ้าเรื่องเครื่องยนต์นี่ไม่เคยเห็นดีครับ
ครับ อ่า
ที่มันจะมีปัญหา
ระบบหม้อน้ำเลย
ก็ แชมป์
ก็ คันนี้เซประตูยกสูงเครื่องสองพันห้าปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ
จะราคาเดิม
สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทวันนี้เราไม่ค่ายครับผม
ในราคาสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทก็ไม่ต้องดาว
ใช่
ถึงผ่อนรถมาเลือกสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท เอาตังค์กลับว่ะ
ยิง ยิงไม่ต้องดาวไปเยอะนะครับ
เอาตังค์กลับได้เลย
อ่า
เอาตังค์กลับได้เลยนะใครที่ว่าประกอบธุรกิจต้องการเอาเงินไปลงทุน
ครับ อืม
นะเรื่องนี้มันก็คุยกันมานานแล้วเรื่องแต่เราก็ไม่ยากที่แนะนำลูกค้านะ
ใช่ ครับ
พอยิงจัดมา
ครับผม
พ่อนมา
อ่า
ภาระพ่อนนักแต่เนี่ยพอมาเลือก
ครับ
สามเก้าเก้าพ่อนเดือนหนึ่ง
อ่า เจ็ดพันกว่าบาท
เจ็ดพันกว่าบาทในระยะเวลาหกปีหรือเจ็ดปีก็โอเคใครถนัดกันแบบไหนเพราะเดี๋ยวไฟแนนซ์ก็จะเป็นคนคำนวณรายได้ให้นะครับผม
ครับ อ่า ครับ
ผมว่าสามแสนกว่าบาทได้เคเชมเซประตูก็ถือว่าเป็นรถครอบครัวหรือว่าเดินทางแบบ
อ่า
เดินทางไกลแบบ ต่อเช้าญาติเคไปเชียงใหม่
ครับ
บายบายเลยครับสตาร์ทเครื่องใส่มันก็เดินทางเลยเพราะว่า
ก็คือ สามารถถูกข้องได้ด้วยสามารถถูกคนได้ด้วยนะด้านล่างเลยครับ
ใช้ ก็เหมือนเราเอาเราเราในฐานะที่เราไม่ใช่เป็นผู้ขาย
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราเป็นผู้ซื้อซึ่งเราหารถคันหนึ่งนะเชมเซประตูกับเต็นเชมออโต้คาร์ผมว่าปั่นเรื่องก็
<laughs>
ถ้าที่เสือเชม
มาที่แชมป์มอเตอร์คาร์
เซประตู มาที่เชมออโต้คาร์นะครับผมเอาแบบนั้นแล้วกันก็
ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผม
ย้ำกันอีกทีหนึ่ง ย้ำกันอีกทีสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับย้ำราคานี้เลยเพราะว่า
อ่ะ ครับผม
จับต้องได้แน่นอนสามแสนกว่าบาท
โปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับแคปหน้าจอทักมาเลยนะครับผม
แล้วก็ข้อย้ำอีกนิดหนึ่งไม่ใช่รถไม่ดีนะครับมาเล่กันอีกทีหนึ่งเพราะผมเองก็กลัวว่าพอเราดันราคาลงมาก็คิดว่ารถ
ครับ อ่ะ
ขายไม่ได้คงจะเป็นรถไม่ดี
สภาพปนปื้อนะ
อ่า มาแค่เราลองครับ
อ่า
พาไปให้คนรู้จักเล่
อ่า
ว่ารถมีการชนมีตำหนิมีอะไรคัดทรงคัดซีมีพุกได้ไหม
ครับ
น้องบ้าพี่ยาเลยคัดซีไปเลยครับแกอูผมมันมีลิฟต์มีได้ขึ้นเลยช่วงล้างกันเลยย่าได้ผันพืชได้หมดเลยครับแต่เนี้ยไม่ใช่ว่าเคยได้ยินนะไปแกนู่นเขาไม่เลยหรือน้องเบา
อืม อืม ครับ ครับ อ่า <laughs>
เขาให้เซ็นสัญญาอย่างเดียวลองมาแค่นี้ลองแลครับมาเล่แล้ว
ได้ลองครับกัน
พาไปลองครับแล้ว ถึงกับตีได้นะ
ครับ
รถครับไม่ดีช่วงลงช่วงล้างเออตั้งสู้นายถ้ารู้ว่าเออรถกินทรายกินฟ้าแจ้งผมมาเดี๋ยวผมจัดการให้
อืม ครับ
แล้วก็เครื่องยนต์ก็พาไปคนดูเครื่องยนต์เป็นช่วงล้างก็พาไปขึ้นลิฟต์เลกันว่ามันมีพุกมีได้ไหมเพราะบางที
อ่า อ่า
เราได้มาเหมือนตรงนิ่มรอยคอต่อได้แบบนี้เราก็พ้นซี่ดำด้านซี่ซี่กระป๋องอะครับป๋องละห้าสิบบาทอะ
อืม ครับ อ่า
ซาดไปนิดๆแต่บางคนคนแค่เข้ารู้เรื่องรถ เขากลัว
เขาไม่สบายใจละ
เขาไม่บายใจฮะว่าเรายอมมาฮะว่าเราไปทำมาแต่พอพอว่าคัดซีด้านใน
ครับ อ่า อืม
เราไม่ทุกเลย
อืม
เราจะไม่ไปแทงเลยจนสุดท้ายแล้วลูกค้ามาบอกเราว่าน้อง พี่ขอผ่อนหน่อยได้นะผ่อนกันสนิม ราคาประมาณเท่าไหร่ครับได้ครับผ่อนกันสนิม
เสียพัน
อ่าก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ราคาแล้ว
ครับ
คุณย่าได้รถจะเต้นไปโดยสภาพแกว่าคุณย่าได้คัดซีแบบคุณทำเอง
อืม
บอกเรามาเดี๋ยวเราทำให้
ครับ อ่ะ
คันนี้นะ ลดราคากันผ่อนกันสนิมให้กันเอาเพิ่มเข้าไปแล้ว
โอ้โห เจมครับผม
อ่าเติมเข้าไปแล้วเติม
ทำไม่บายใจนะเอากันนิ่มไปเลย
อ่าผมได้ก็คือ ผมได้ก็คือเติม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 ครับให้ลูกค้าให้ลูกค้าได้ซื้อนี่ครับ
เออ
นะ
โอเค
ก็แบบนั้นแหละกัน
ฝากไว้ด้วยนะครับเต็นท์แชมป์มอเตอร์คาร์สุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ
อยู่แถวแถวเซ็นทรัลนะครับผม ปักหมุดเตเซ็นทรัลครับเลยเซ็นทรัลมาอยู่สายมือก่อนถึงไฟแดงครับนะ
เก็บหน้าจอยผมหน่อยนะ
ฮ่า
ทะเลจะไรซนนี้แต่บางทีมาพบหน้าร้านอาจจะโดนสี่เซนหมื่นเก้าพันเหมือนเดิมแล้วนะครับผมอาจจะโดนสี่เซนหนึ่งหมื่นเก้าพันแล้วเพราะว่าในราคาสี่เซนหนึ่งหมื่นเก้าพันเราก็มองแล้วว่าไม่แพง
อ่า ใช่ครับ อ่า ใช่ครับอ่า
นะ พอได้เซประตูแต่เราเอามาลดกันนี่ให้ค่ายได้นะครับผม
อืม ครับ
วันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์บอกญาติพี่น้องด้วยนะครับแชมป์สี่ประตูปีสิบเอ็ดราคา เราเรา ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ